สวัสดีครับผมกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีครับ
lucky ฟันธงครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนพี่
งานกาชาดครับประจำปี 2555 ครับ
บริเวณสวนอัมพรแห่งนี้โอ้โห
สนพรครับ
เป็นไงบ้างพี่สัปดาห์ที่แล้วหายไปมาอยู่เวรที่นี่
ติดภารกิจงานกาชาดครับ
วันนี้เรา เลยต้องมาอยู่
ครับผม
กันที่นี่เลย
ใช่ครับใช่
โอ้โห พูดถึงสัปดาห์ที่แล้วนะพี่เราก็ชวดไปหลายคู่
ก็เยอะเหมือนกันครับเจ็บครับเจ็บอีกแล้ว
นะ แต่ว่า อีกแล้วครับสกอร์เป๊ะแมนยูครับ 2-0 ไปอีกแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บูธของ ทรูวิชั่นครับ ผู้สนับสนุนหลักของสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดของเรานะฮะ สำหรับ พูดถึงบอลพรีเมียร์ลีกก็ต้องมาฟันธงคู่ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับ
ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ ครับ แมนยูนะตอนนี้รั้งจ่าฝูงอยู่ที่อันดับหนึ่งส่วนควีนส์ปาร์คเรนเจอร์อยู่อันดับ7ฟ้ากระเห
มาเหว
ก็คือฟอร์ม พูดง่ายว่าในลีกเนี่ย7นัดเนี่ย แมนยูชนะรวด แพ้ นัดในพรีเมียร์ลีกล่าสุดเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์แพ้ให้กับลิเวอร์พูล หลังจากนั้นมาฟอร์มดีมากชนะมาตลอด
อย่า
เรามาดูที่ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์กันบ้าง
ครับ
ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ แข่งมา5นัดหลัง ชนะ2แพ้2เสมอ1ล่าสุดสามารถชนะอาร์เซนอลได้2-1
แลมไปเลย
แบบ แล้วก็ตอนนั้นนี่ก็ไปชนะลิเวอร์พูลแบบ ไม่น่าเชื่อ โดนนำอยู่2-0ชนะไป
นะ 3-2
3-2แล้วก็มีไปแพ้โบตัน เสมอเอเวอร์ตัน ฟอร์มนุ่มๆดอนๆ ตอนนี้ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์มีแข่ง31นัด มีทั้งหมด
มีกี่แต้มพี่
28แต้ม
28แต้ม
อยู่โซนแดง
แดงแดงด้วย
แดง
เนี่ย
อันดับ17ส่วนแมนยูนี่ก็กำลังลุ้นแชมป์อยู่
แน่นอนลอยลำ
ตอนนี้76แต้ม กำลังลุ้นแชมป์อยู่
ใช่ครับ
แต่คู่นี้เรทเปิด2เมตร
2 บวก
2 เมตรผมว่าค่อนข้างจะสูงไปนิดนึง เพราะฉะนั้นผมฟันว่าให้ลองดีกว่าครับ
เล่นรอง ไม่แนะนำให้เล่นพนันนะครับอาจให้เชียร์ทีมรอง
ให้เชียร์ทีมรองครับ
แต่ผมบอกเลยครับแมนยูกด3เม็ดครับ ผมยืนยันครับว่าต่อให้ QPR เนี่ยจะมีฟอร์มดีกับทีมใหญ่สักแค่ไหนเนี่ย แต่เมื่อเจอแมนยูครับที่กำลังไล่ล่าแชมป์แล้ว QPR เนี่ยอยู่ในโซนตกชั้น และเล่นบ้านแมนยูด้วยไม่ต่ำกว่า3เม็ดครับแมนยูชนะ 3-0 ครับ
เรามาฟันคู่ต่อไปกันเลยดีกว่า
มาว่ากันคู่ที่2ครับ
อาร์เซนอล
อาร์เซนอลครับเจอกับเรือผูครับ
ครับ เรือผูเรือไม่ผูเรือใบสีฟ้า
เรือใบสีฟ้า
แมนเชสเตอร์ซิตี้
แต่ฟอร์มหลังๆก็ผูนะ
ช่วงหลังๆผู ก็คือเจอกันมา 22 ครั้งนะครับ
ครับ
อาร์เซนอลเป็นคนที่มีสถิติดีกว่า เอาชนะไปได้ถึง3ครั้ง
3ครั้งครับ
เสมอ6เสมอกัน3ครั้ง
เสมอ3ครั้ง
ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ6ครั้ง เรามาดูตารางคะแนนของอาร์เซนอลกันเลยดีกว่า
ครับ
อาร์เซนอลแข่ง31นัด
ครับ
ชนะ18เสมอ4แพ้9ส่วนเรือใบสีฟ้า
ครับ
แข่ง31นัด
ครับ
ชนะ22นัดเสมอ5แพ้
ฮะ
4แต้มอาร์เซนอลตอนนี้58คะแนน ส่วน
ในขณะที่แมนซี
แมนซิตี้71คะแนนรั้งอันดับ2อยู่กำลังไล่แมนยูอยู่
ครับ ไล่กันข้างห่างเลย
ราคาเรทเปิดมาที่อยู่ที่ 0.25
0.25
0.25 อาร์เซนอลต่อ 0.25
นอนต่อด้วย
ใช่ ผมฟันเลยนะ
ฟันเลย
คู่นี้สกอร์สูงครับ
สกอร์สูง
ครับ
ผลล่ะครับ
ผลผมว่าเรือใบน่าจะชนะ
น่าจะเป็นเรือใบ
น่าจะเป็นเรือใบชนะสกอร์สูงครับ
ผมฟันเลยครับง่ายๆไม่ต้องยากในขณะที่แมนซิตี้กำลังฟอร์มตกถึงขีดสุด อาจจะไม่ถึงขีดสุดมากแต่ถือว่าฟอร์มตกใช้ได้ในขณะที่อาร์เซนอลเพิ่งสะดุดไป ผมคู่นี้ผมว่า ผมให้เสมอกัน
เสมอกันที่
เสมอกันด้วยสกอร์
0-0อีก
คู่นี้ 1-1 ครับ
ไอ้อย่างนี้เราต้องคอยดูกันวันอาทิตย์ที่จะถึง
ใช่แล้วถือว่าเป็น Super Sunday
ก็ Sunday
ของศึกพรีเมียร์ลีกเลย
TOTSC
TOT ครับ
สปอนเซอร์หลักของ TOTSC
พูดถึง TOT เราก็มาเริ่มฟันธงที่คู่ TOT เลยดีกว่า
ครับผม
เนาะ TOT จะเจอกับใครครับพี่
เจอกับ SCG เมืองทองครับ
ครับ อันนี้ใครเป็นเจ้าบ้านเอ่ย
SCG เมืองทองเป็นเจ้าบ้าน ที่ยามาฮ่าสเตเดียม
โอ
รังเก่าของ
้
TOT ก็เคยเช่าสนามนี้อยู่
ใช่
เมื่อฤดูกาลที่แล้ว
ทัศนะพี่กี้ว่าไงพี่
ก็คือเมืองทองกับ TOT เนี่ย ฟอร์ม4นัดล่าสุดของทั้ง2ทีม เมืองทอง นัดที่แล้ว เอาเสมอชัยนาทมาได้ 4-4 อย่างมันมาก ผมบอกว่ามันมาก ส่วนทาง TOT ฟอร์มก็ไม่น้อยหน้ากัน
ครับ
เสมอชลบุรีมาเหมือนกัน
โอ้เสมอทีมใหญ่
1-1
โอ้แหลมเลย
แต่4นัดหลังของเมืองทอง โอ้ยังไม่แพ้ใครเลย
ว้าว
ชนะ2เสมอ2
ในขณะที่ TOT
TOT ก็ยังไม่ชนะใครเลย
เอ้า
แปลกไหม
แปลกดีเนาะ
แพ้โอสถ 2-1แพ้อาร์มี่0-2แล้วก็เสมอวัวชน3-3แล้วก็เสมอชลบุรี1-1เอาไงฟันธงเลยไหม
ฟันธงเลย
ฟันธงเลยผมว่าเมืองทองชนะไม่เกิน2ลูกครับ
ไม่เกิน2ลูก
ครับผม
ผมฟันทิ้งเลยพี่ครับพี่ฟันธงไปแล้วว่า
เมืองทองจะชนะไม่เกิน2ลูก
ผมฟันเลย TOT ชนะ 1-0
โอ้ บ้านเมืองทองนะครับ
บ้านเมืองทองเนี่ยแหละครับเหตุผลมีง่ายๆครับ TOT ชอบสร้างปาฏิหาริย์ทีมใหญ่
อ๋อโอเค
พี่ชัยสมชายจะเพิ่มเนี่ยเวลาเจอทีมใหญ่อะเล่นเล่นดี
แต่ตอนที่พี่สมชาย
อ่า
คุมแบงคอกเรา
อ่า
เจอเมืองทองก็ 5-2 นะ
เคยแต่เสมอในบ้านเขา 2-2 นะ
โอเคงั้นเราต้องมาดูกัน
ไม่แน่เหมือนกันแล้ววันนี้เลิกงามยามดีเรามาถ่ายหน้าบูธ TOT ด้วยวันนี้ผมฟันเลย TOT ชนะ 1-0 ชัวร์ ครับเราก็มาอยู่กันที่หน้าบูธช่อง 3 แล้วจริงๆของที่ไหนไม่รู้
ใช่ป่ะ เขาอาจจะเป็นช่อง3แล้วก็มาขายของ บริการขายของในงาน
ก็พูดถึงช่อง 3 แน่นอนครับ ต้องพูดถึง BC Tero กัน
ใหญ่ทีมใหญ่
BC Tero นะครับ
เทโรทีมใหญ่
ออกไปเยือน TTM เชียงใหม่
ทีมเชียงใหม่ทีมจอมเสมอของเรา
เป็นไงบ้างพี่คู่นี้ในทัศนะของพี่กี้
ทัศนะคู่นี้แล้ว TTM เชียงใหม่ เพิ่งแข่งมา3นัดเพิ่งแข่งมา3นัด
3 นัดเอง
ครับเสมอ 0-0 ทั้ง3นัดเลย
ฮะ
เสมอหมดเลย
ยิงไม่ได้
เสมอเพื่อนตำรวจเสมอเชียงราย
แถมไม่มีใครยิงเข้า
แล้วก็เสมอปะทู
โอ้โห
ยิงใครไม่ได้แล้วไม่ใครยิงเข้า
2
เพราะฉะนั้นเทโร แข่ง4นัดชนะ2แพ้2ส่วน TTM เสมอ3นัด เสมอแบบไร้สกอร์ เพราะฉะนั้น
น่าสนใจ
คู่นี้ผมฟันธงให้เลยครับ
ว่า
ต่ำแน่นอนครับ
สกอร์ต่ำ
สกอร์ต่ำครับ
มาถึงผลการแข่งขันผมสรุปให้ง่ายๆเทโรจะชนะ 1-0 ครับ
มันมาไถกูแดก
อันนี้สนิทกันครับสนิทกัน
คือพี่กี้เนี่ยมาเฝ้างานกาชาดเนี่ย
ว่างานกาชาติครับ
หิวน้ำเข้ามาหาพี่ยศ
อยู่น้ำก็มาหาพี่ครับเป็นผมไม่พี่เป็นที่พึ่งคนหนึ่งนะครับ
แล้วก็สั่งแต่ละทีนี่
9 วันอะ100 กว่าแก้วแล้วครับ
100 กว่าแก้วนะ
ครับร้อยกว่าแก้วแล้วครับ
จ่ายตังค์ไหมพี่
จ่ายไหม
ไม่โอ้โห
ไม่จ่าย
จริงๆมาว่ากันหนึ่งคู่แบงคอกยูไนเต็ดเจอกับจันทบุรี
ครับ
FC เลย
ครับ
นะเริ่มจากพี่กี้ก่อนแล้วกัน
ผม สร้างสถิติ เปิดกลางโพยก่อน
กลางโพยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ แบงคอกยูไนเต็ดกับจันทบุรีวันอาทิตย์
วันอาทิตย์นี้
ที่จะถึงนี้ 18 นาฬิกาสนามไทยญี่ปุ่นดินแดง
ในบ้าน
ในบ้านนะครับย้ำว่าในบ้าน
คู่นี้ทัศนะพี่ lucky ฟันธงว่า
ผมว่าจันทบุรีเตรียมทีมมายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมว่า แมตช์วันอาทิตย์นี้ แบงคอกยูไนเต็ดน่าจะล้างอาถรรพ์ได้ ในการเปิดรังต้อนรับจันทบุรี FC ผมฟันเลยว่า แบงคอกได้ชนะ2-0ครับ
2-0
ครับ
โอเค
เสมอครับเสมอ
เรามาฟัง
มาฟังทัศนะของ
ทัศนะของเจ้าของร้านจาโรเม่บ้าง เจ้าของร้านจาโรเม่
เจ้าของร้าน
เสมอเสมอตัว
คุณสมยศจาโรเม่จะฟันธงว่าเสมอส่วนคุณกีดีเซล
ผมครับเชื่อว่าแมตช์นี้คงล้างอาถรรพ์ได้สักที เพราะว่าเราแพ้ในบ้านมา2นัดแน่นอนการเตรียมทีมไม่ใช่เตรียมเพื่อที่จะไปถล่มเละแต่การเตรียมทีมเพื่อชนะเนี่ย มันมีอะไรมากกว่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าแบงคอกชนะแน่นอนสกอร์ผมว่า ออกสกอร์สูงเพราะงั้นผมฟันไปเลย แบงคอกชนะ3-1ครับ
ตอนจะปิดเบรกกันแล้ว
ใครมางานกาชาดอย่าลืมแวะมาที่ร้านจาโรเม่นะครับอยู่ใกล้ๆกับ
ที่เขาบริจาคเลือดกัน
สวนน้ำพรที่
สวนพร
ตึกใหญ่ที่บริจาคเลือดกันนะครับผม
มาเที่ยวได้นะครับอย่าเอาขวดมาให้ผม
ครับโอเคครับงั้นปิดเบรกสวัสดีครับ
โอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันในเทปถัดไปนะครับผมทาง Hardcore Channel www.busc.in.th ครับสำหรับวันนี้รายการ lucky ฟันธงลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ